สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ วันนี้ผมได้นำเอาเรื่องเล่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ท่านได้ธุดงค์ไปที่ป่าศรีประจันต์เมื่อครั้นที่ท่านได้บวชกับหลวงพ่อปานที่วัดบางนมโคอยู่นะครับ และท่านได้ธุดงค์มาที่ป่าศรีประจันต์นั้นได้เจอกับเสือลายพาดกรตัวใหญ่ที่เดินเข้ามาหาเหตุการณ์นี้จะเป็นเช่นไรนะครับเราไปติดตามได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอรบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ในช่วงที่ท่านได้บวชกับหลวงพ่อปานท่านได้ธุดงค์มาที่ป่าศรีประจันต์ พร้อมกับพระอีกสององค์นั่นก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงเล็กและหลวงพ่อฤาษีลิงขาว ซึ่งการธุดงค์ในครั้งนี้ พอมาถึงป่าศรีประจันนั้นตรงกับวันวิสาขบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกพอดี หลวงพ่อทั้งสามองค์ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเราจะบูชาพระพุทธเจ้ากันอย่างไรและที่ไหนกันดีเพื่อนทั้งสององค์ก็บอกว่าการบูชาที่ไหนก็นึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าเรานึกถึงเห็นท่านเมื่อไรก็ถึงท่านเมื่อนั้น บางท่านก็อาจจะบอกว่าน่าจะเป็นพุทธนิมิตบ้างอาจจะเป็นองค์จริงบ้างทั้งนี้จะไม่ขอวิจารณ์ ก็ถือว่าถ้าเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้นั้น ก็เป็นใช้ได้ จะเป็นพุทธนิมิตก็ตามภาพเขียนก็ตามภาพปั้นก็ตามเราก็ถือว่านั่นคือพระพุทธเจ้าเพราะจิตเราไม่ติดที่รูป จิตเราติดที่พระพุทธเจ้า ก็คือธรรมะของพระองค์ ขณะที่เราปรึกษาหารือกันนั้น ทั้งสององค์ก็เลยบอกว่าทางที่ดีเราควรที่จะไปที่พระจุลามณี เพราะว่าทั้งสององค์นั้นมีความสนใจในเรื่องของนิพพาน เพราะท่านปรารถนาสาวกภูมิแต่อาตมานั้นปรารถนาพุทธภูมิเรื่องนิพพานนั้นยังไม่เข้าใจขอพูดด้วยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเรื่องนิพพานจริงๆ และถ้าจะไปไหนต่อไหนนั้นอาตมาก็ไปยันพรหมไม่ถึงนิพพานหรอกนี่เป็นเรื่องจริงนะ เป็นอันว่าตัดสินใจกันว่าพวกเราจะไปที่พระจุฬามณีโดยทั้งสองก็บอกว่าถ้าเราไปที่พระจุฬามณีแล้วเราจะเลยไปที่ไหนต่อกัน พอคุยไปคุยมา ก็บอกว่าแค่พระจุฬามณีนั้นใช้เวลาหนึ่งวันของท่านก็เท่ากับหนึ่งร้อยปีของเราแล้ว เราไปชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวมันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันไปแล้ว แล้วไปที่นั่นก็มีแต่ความสดชื่นมีความเอิบอิ่มมีความปราบปลื้มใจอารมณ์ก็มีแต่ความสุขร่างกายเป็นอย่างไรก็ช่างหัวมันไม่เป็นไร เรื่องร่างกายเราไม่เกี่ยว ถ้าเราอยู่กับมันมันเกี่ยวเราไปจากมันเราไม่เกี่ยว เป็นอันว่า ถ้าอย่างนั้นประเดี๋ยวเวลาประมาณสามโมงเช้าเราจะไปกัน ในขณะที่พูดคุยกันนั้นก็ปรากฏว่ามีเสือรายพาดกรสองเสืออาตมาไม่อยากจะเรียกสองตัวนะเพราะกลัวว่าจะเป็นการปามาสครูบาอาจารย์ สองเสือนั้นย่างสามขุมเข้ามาท่าทางดุดันองอาจมาก ทำท่าคล้ายว่าจะเข้ามากินพวกเราทั้งสามคน เห็นทีว่าเราเคยเห็นแต่เสือปลาบ้างเสือดาวบ้างแต่วันนี้เจอเสือรายพาดกรและก็ยาวใหญ่มากถ้าแกจะมากินพวกเราก็รู้สึกว่าสามคนนั้นก็อิ่มกำลังพอดีพอดี ทุกคนก็ตั้งใจที่จะเลิกพูดเลิกคุยกัน เพราะอะไรก็ไม่รู้ก็เป็นเพราะว่าทุกคนนั้นยังกลัวตายอยู่ไม่ใช่ไม่กลัวตาย ก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมาถ้าเสือทำร้ายเราเราก็ต้องตายแน่ แต่ความตายของเรานั้นมันมีความหมายนั่นคือถ้าเราตายในเวลานี้เราก็จะไปเป็นพรหม นี่อาตมาคิดอย่างนี้นะอีกสององค์เขาจะคิดอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่อีกสององค์ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจจะไปนิพพานกันเลยแต่ว่าอาตมาเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็คิดซะว่า ถ้าตายในเวลานี้ เราจะอยู่พรหมทำไมถึงจะไปพรหมล่ะ ถ้าหากว่าเราไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือในเมื่อเราปรารถนาพุทธภูมิก็มีความรู้สึกว่าชั้นดุสิตนี้มีนางฟ้ามากพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งก็มีนางฟ้าและบริวารเป็นหมื่นๆแล้วก็สวยเสียด้วยเรื่องภารกิจความห่วงใยความกังวลนั้นก็ยังมีอยู่ ถ้าไปเป็นพรหมเราอยู่คนเดียวพรหมองค์หนึ่งวิมานหลังหนึ่ง มีพรหมองค์หนึ่งก็ไม่มีบริวารสำหรับบริวารก็มีวิมานคนละหลัง ไม่อยู่ร่วมกันเราชอบอารมณ์นั้นจะมีความสุข เมื่อตัดสินใจได้แล้วก็เริ่มจับอานาปานุสติ และเสือก็ย่างสามขุมเข้ามาใกล้ๆอาตมาก็นั่งหลับตานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าที่เท่าที่เคยเห็นมา เห็นชัดเจนแจ่มใสมาก เห็นตามเดิมจู่ๆท่านลุงพุทธหรือพญายมราชท่านก็ทรงแย้มพระโอษฐ์เอาละช่างมันคราวนี้กายเนื้อมันจะตายแต่กายที่ไม่ใช่เนื้อนั้นมันจะไปที่พรหม และแล้วลุงพุทธก็ถามบอกไปว่าไปแค่พรหมเองเหรอพอใจแล้วหรือ ก็เรียนบอกกับท่านไปว่าเมื่อมาจากพรหมก็ขอไปพรหมละกัน ท่านก็บอกไปว่าไปชั้นดุสิตไม่ดีกว่าหรือเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ อาตมาก็บอกว่าผู้หญิงเยอะผู้หญิงที่นั่นก็สวยมากก็กลัวว่ากำลังใจจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไป เดี๋ยวกังวลจะมีมากก็ขอไปอยู่พรหมอยู่คนเดียวดีกว่า ท่านก็บอกว่าเอานั้นก็ตามใจ อาตมาก็เลยทำสมาธิ จิตจับไปที่ภาพของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ไปไหน ก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารของเสือ เวลานี้ก็ช่างมัน ไม่สนใจแล้ว แล้วประกอบกับความรู้สึกที่ว่า คิดว่าดี ถ้าหากเราตายในเวลานี้เราก็จะไปอยู่กับพระพุทธเจ้า โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปตกนรก จิตใจเราชุ่มชื่น ต่างคนต่างทำสมาธิกัน ส่วนอีกสององค์ เขาจะนึกอย่างไรอาตมาก็ไม่ทราบ สักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กิน พอลืมตาขึ้นมา เสือนั่งอยู่ข้างๆหน้าตาเฉย นั่งมองคนนู้นที มองคนนี้ที ในเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้ว ก็เลยถามเสือว่าทำไมแกถึงไม่กินฉันล่ะ เสือขยับหนวดนิบๆ และขยับปาก เสือก็ได้ขยับหนวดและขยับปาก แต่ไม่ใช่จะแยกเขี้ยวนะ และหลังจากนั้นสองเสือนั้นก็ได้พูดคุยกันเป็นภาษาคน โดยสองเสือนั้นก็ได้พูดออกมาว่า เสือสองตัวนี้ไม่กินโว้ย เสือสองตัวนี้อยากจะรู้ว่าลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ในป่าศรีประจันนี่ มันจะมีกำลังใจขนาดไหน มันจะมีความกล้าหรือมีความกลัวกันแน่ การตัดสินใจจะผิดหรือการตัดสินใจถูก ซึ่งหลวงพ่อฟังแล้วเสียงเสือตัวแรกนี้ เสียงเหมือนกับหลวงพ่อปานชัดๆ และหลังจากนั้นเสือตัวที่สองก็พูดออกมา ท่านมีเสียงเหมือนกับหลวงพ่อจง ซึ่งกล่าวว่าการตัดสินใจแบบนี้ถูกต้องทุกองค์ สององค์นั่นนะตัดสินใจเพื่อพระนิพพานโดยตรง เพราะเป็นพุทธสาวก ปรารถนาสาวกภูมิ ถูกต้อง ต้องทำเช่นนี้ และองค์นี้ปรารถนาพรหมก็ดีแล้ว เพราะปรารถนาพุทธภูมิตั้งใจไปพรหม รวมความว่าทุกองค์น่ะตัดสินใจได้ถูกต้อง ความกลัวย่อมมีแก่ทุกคน บุคคลใดถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ตาม ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ม้าอาชาไนย หรือไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องกลัว แต่การกลัวของพวกคุณนั้นถูกต้องหมดทุกอย่าง เป็นการกลัวที่ถูกต้อง คือกลัวเสือจะกิน แต่ไม่กลัวในการที่จะไปเป็นพรหม ไปนิพพาน หลังจากนั้นเสือทั้งสองนั้นก็ค่อยๆคลายมาเป็นหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อจง อย่างที่หลวงพ่อท่านคาดคิดไว้ ในเมื่อกลายมาเป็นหลวงพ่อทั้งสองแล้ว ลูกศิษย์ทั้งสามจึงเข้าไปกราบท่านด้วยความเคารพ อิ่มใจ ชื่นใจ และน้ำตาไหล ด้วยความซาบซึ้ง ท่านก็เลยพูดออกมาว่า ดีใจหรือ ซึ่งลูกศิษย์ก็บอกว่า ดีใจขอรับ และหลวงพ่อนี่แปลงเป็นเสือได้อย่างไรล่ะครับ หลวงพ่อปานท่านก็ตอบว่ามันเรื่องของฉันฉันจะเป็นเสือฉันจะเป็นแมวฉันจะเป็นอะไรมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ต้องมาถามพวกเธอทำตามคำสั่งให้ดีที่สุดแล้วการกระทำของพวกเธอทั้งหมดนี่ก็ไม่พ้นสายตาของฉันหรอก ก็รวมความว่าไม่พ้นสายตาของท่าน เพราะว่าเทวดานั้นแอบไปบอกท่านอยู่ตลอดเวลา และท่านก็บอกว่าอ้าววันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ทุกองค์ก็ตั้งใจไปพระจุลามณีเจดีย์สถานกันแล้วนี่ ไปตั้งใจอธิษฐานว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้อรุณจึงจะลง ถ้าตัดสินใจอย่างนั้นแล้วพอถึงอรุณปั๊บมันก็จะเคลื่อนลงมาทันที เมื่อท่านสอนแบบนั้นแล้วท่านก็หายไป เราก็กราบตามหลังท่านไม่รู้ว่าท่านหายไปอย่างไรไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่เงาไม่รู้ว่าหายไปไหน เมื่อหลวงพ่อทั้งหลายได้หายไปแล้วพวกเราก็ดีใจคิดว่าโอ้โหเสือใหญ่นี่จำไว้เลยนะถ้าเสือใหญ่ลายพาดกรแบบนี้แล้วเข้ามาขนไม่มีพองแสดงว่าไม่ใช่เสือจริงเป็นเสือปลอมเป็นอันว่าท่านสอนแนะนำให้ไปพระจุฬามณีสถานเราก็ไปกันก็ตัดสินใจว่าเราจะไปกัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตั้งท่าแล้วคำว่าเดี๋ยวนี้ปุ๊บ ก็ปรากฏว่าไปถึงพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้ว ครับก็เป็นนั้นว่าการมาของเสือทั้งสองนั้นก็เป็นหลวงพ่อปานและหลวงพ่อจงนะครับเป็นการที่แสดงฤทธิ์มาดูลูกศิษย์ว่าได้ปฏิบัติได้ถูกต้องหรือเปล่าและเป็นการลองกำลังใจว่ามีความกลัวตายขนาดไหนนะครับก็ถือว่าเป็นความรักความเมตตาของอาจารย์มีต่อลูกศิษย์เป็นอย่างมากนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรม สวัสดีครับ